สวัสดีค่ะ พบกับครูนกนะคะ ในรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายค่ะนะคะ ในการบอกความเข้มข้นของสารละลายนั้นนะคะ เรามักจะบอกถึงปริมาณของตัวละลาย หรือตัวถูกละลายนั่นเองค่ะ ในตัวทำละลายนะคะ ซึ่งเราสามารถบอกได้ในหลาย ๆ หน่วยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร หรือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ หรือจะบอกในหน่วยของโมลาริตี้หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของหน่วยโมลานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคือโมลาริตี้นะคะ หรือโมลต่อกิโลกรัม หรือเรารู้กันในชื่อของหน่วยโมแลนั่นเองค่ะ และเศษส่วนโมล และสุดท้ายนะคะก็คือในส่วนของส่วนในล้านส่วน ส่วนในพันล้านส่วนนั่นเอง นี่คือหน่วยการบอกปริมาณความเข้มข้นของสารละลายทั้งหมดนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของหน่วยร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตรนั่นเองค่ะ เรามาดูที่หน่วยที่ 1 ค่ะ คือหน่วยร้อยละโดยมวลนะคะ ในหน่วยนี้จะเป็นการบอกปริมาณของตัวละลายในหน่วยเป็นกรัม ที่ละลายในสารละลาย 100 กรัม ซึ่งเราสามารถคำนวณได้จากสูตรนี้เลยค่ะ ร้อยละโดยมวล เท่ากับมวลของตัวละลายหน่วยเป็นกรัม ส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะในการคำนวณค่ะ เมื่อนำโพแทสเซียมคลอไรด์ 0.892 กรัม มาละลายในน้ำ 54.6 กรัม จงคำนวณหาร้อยละโดยมวลของโพแทสเซียมคลอไรด์ในสารละลายนี้ เมื่อเราเห็นโจทย์ค่ะ เรารู้เลยค่ะทันทีค่ะว่าเราต้องเลือกใช้สูตรนี้ถูกต้องไหมคะ ร้อยละโดยมวลหาได้จากมวลของตัวละลาย ส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณด้วย 100 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแทนค่านะคะ โดยที่มวลของตัวละลายนั้นนะคะก็คือ 0.892 ส่วนด้วยมวลของสารละลายก็คือสิ่งที่เราต้องจำเอาไว้ค่ะ ถ้าเป็นคำว่าสารละลายแล้วมีหน่วยเดียวกันก็คือเกิดจากตัวทำรวมกับตัวถูกละลายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นมวลของสารละลายนะคะก็คือ 0.892 บวก 54.6 กรัมนั่นเองค่ะ แล้วจัดการคูณด้วย 100 คำตอบที่ได้ก็คือ 1.61 นะคะ แสดงว่าเมื่อละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ 0.892 กรัม ในน้ำ 54.6 กรัม สารละลายจะมีความเข้มข้นของโพแทสเซียมคลอไรด์ร้อยละ 1.61 โดยมวลนั่นเองค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรานำเอาสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเตรียมได้จากการนำแคลเซียมไฮดรอกไซด์ 50 กรัม ผสมกับน้ำ 450 กรัม ถามว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดโดยมวล นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สูตรคือร้อยละโดยมวลเท่ากับมวลของตัวละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณด้วย 100 แทนค่าเข้าไปเลยค่ะ จะได้ 50 ส่วนด้วย 450 บวก 50 นั่นเองนะคะ คูณด้วย 100 คำตอบในข้อนี้ก็คือ 10 นะคะ แสดงว่าสารละลายที่ได้นี้นะคะ มีความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวล เป็นไงคะง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อละลายน้ำตาลกลูโคสค่ะ 20 กรัม ในน้ำกลั่น 100 กรัม สารละลายนี้มีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดโดยมวลนะคะ สูตรเหมือนเดิมค่ะ แล้วจากนั้นเราก็แทนค่านะคะตามโจทย์ให้มาเลยค่ะ มวลของตัวละลายคือ 20 ส่วนมวลของสารละลายก็คือเอา 20 รวมกับ 100 นั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาคือคูณด้วย 100 คำตอบคือ 16.67 นะคะ ดังนั้นในสารละลายข้อนี้นะคะ จะมีความเข้มข้นร้อยละ 16.67 โดยมวลนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูในหน่วยที่2นะคะ ก็คือร้อยละโดยปริมาตร เมื่อพูดถึงปริมาตรเราต้องนึกถึงสารที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ปริมาณของตัวละลายมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หรือมิลลิลิตรก็ได้นะคะ ที่ละลายในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ โดยมีสูตรในการคำนวณก็คือคล้ายๆกันเลยกับวิธีที่1นะคะ แต่เปลี่ยนจากคำว่าโดยมวลเป็นโดยปริมาตรนะคะ ร้อยละโดยปริมาตรหาได้จากปริมาตรของตัวละลาย มีหน่วยเป็น cm กำลัง3ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายก็คือมีหน่วยเดียวกันเลยค่ะ cm กำลัง3นะคะ คูณด้วย 100 คราวนี้เรามาดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะ จงหาความเข้มข้นของสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายอยู่ในน้ำ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีความเข้มข้นเท่าไหร่หนอ จากสูตรร้อยละโดยปริมาตรค่ะ หาได้จากปริมาตรของตัวละลาย ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ คูณด้วย 100 แทนค่าเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 50 ส่วนด้วย สารละลายก็คือมีสาร 2 ชนิดรวมกันใช่ไหมคะ ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ 50 รวมกับน้ำอีก 200 ฉะนั้นกลายเป็น 250 คูณด้วย 100 นะคะคำตอบที่ได้คือ 20 แสดงว่าความเข้มข้นของสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์จะมีความเข้มข้นร้อยละ 20 โดยปริมาตรนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกสักตัวอย่างนะคะ เมื่อละลายเอทานอลจำนวน 15 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงใน น้ำนะคะจำนวน 60 ลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะสารละลายที่ได้มีความเข้มข้นเท่าใด สูตรเดิมนะคะร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100ค่ะแทนค่าเข้าไป15ส่วนด้วย15บวก60คูณด้วย100คำตอบที่ได้คืออะไรคะ20นั่นเองนะคะฉะนั้นสารละลายเอทานอลจะมีความเข้มข้นร้อยละ20โดยปริมาตรค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างถ้าต้องการเตรียมสารละลายเอทานอลเข้มข้นร้อยละ30โดยปริมาตรล่ะคะโดยมีเอทานอลจำนวน54ลูกบาศก์เซนติเมตรจะต้องเตรียมสารละลายได้ทั้งหมด กี่ลูกบาศก์เซนอ้าวเอาละสิคราวนี้นะคะเรามาดูตัวแปรดีกว่านะคะตามสูตรเลยค่ะร้อยละโดยปริมาตรสูตรยังเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าโจทย์จะให้อะไรมานะคะปริมาตรของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100เช่นเคยนะคะแทนค่าเข้าไปร้อยละ30โดยปริมาตรก็คือ30ส่วน100นั่นเองเท่ากับปริมาตรของตัวละลายคือ54ส่วนด้วยปริมาตรซึ่งเรายังไม่ทราบค่านั่นเองนะคะขอแทนเป็นตัว x ไปก่อนนะคะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ180ค่ะ แสดงว่าถ้าต้องการเตรียมสารละลายเอทานอลเข้มข้นร้อยละ30โดยปริมาตรเราจะสามารถเตรียมสารละลายได้ทั้งหมด180ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไป อันที่3ค่ะก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะตัวนี้จะเป็นปริมาณของตัวละลายซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมค่ะแต่ไปละลายอยู่ในสารละลายที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวน100ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะมีสูตรในการคำนวณก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหาได้จากมวลของตัวละลายมีหน่วยเป็นกรัมส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วคูณด้วย100ค่ะคราวนี้เราไปดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะจงหาความเข้มข้นของสารละลายเกลือแกง20 กรัมในน้ำ500 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เห็นโจทย์แล้วใช่ไหมคะเราเลือกใช้สูตรเลยทันทีค่ะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหาได้จากมวลของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100นะคะแทนค่าเข้าไปก็คือมวลของตัวละลายเท่ากับ20ปริมาตรของสารละลายในที่นี้คือมันเป็นของแข็งละลายอยู่ในของเหลวฉะนั้นปริมาตรของสารละลายเป็นไปได้แค่น้ำ500ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่านั้นนะคะแล้วคูณด้วย100ค่ะคำตอบก็คือได้4กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะนี่คือในหน่วยของร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ สารละลายกรดไนตริกนะคะ เข้มข้น20%โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีกรดไนตริกละลายอยู่กี่กรัมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาสูตรมาเลยค่ะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหาได้จากมวลของตัวละลาย ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย 100 แทนค่าเข้าไปเลยค่ะร้อยละ 20 ก็คือ 20 ส่วนด้วย 100 นะคะ เท่ากับมวลของตัวละลายโอ้ยไม่ทราบค่ะ ติดเป็นตัวแปรเอาไว้นะคะ ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคือทั้งหมด 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง จากนั้นหาค่า x ออกมาเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะได้ค่า x เป็น 80 กรัม แสดงว่าในสารละลายกรดไนตริก 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีกรดไนตริกละลายอยู่ 80 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ น้ำส้มสายชู 50 กรัม มีกรดแอซิติกละลายอยู่ 4 กรัม ถ้าน้ำส้มสายชูมีความหนาแน่น 1.13 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำส้มสายชูนี้เข้มข้นร้อยละเท่าใดโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ เหมือนเดิมเราเอาสูตรมาเลยจ้า ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหาได้จากมวลของตัวละลาย ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ แทนค่าเข้าไปเลยจ้ะนะคะ ก็คือแอซิติกละลายอยู่ 4 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนด้วย 44.25 ลูกบาศก์เซนติเมตรคูณด้วย 100 เอ๊ะ 44.25 มาจากไหนคะทำไมปริมาตรของสารละลายเท่ากับเท่านี้อ่ะย้อนกลับวิธีการหานะคะ น้ำส้มสายชูเขาบอกมาว่ามีความหนาแน่นเท่าไหร่นะคะ 1.13 กรัมใช่ไหมคะ และอยู่ในปริมาตร 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกปะแต่น้ำส้มสายชูจริงๆในโจทย์นี้มันมีเท่ากับ 50 กรัม ดังนั้นเราก็เลยอยากทราบว่ามันอยู่ในสารละลายจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เมื่อแทนค่าออกมาก็จะได้ปริมาตรของสารละลายเป็น 44.25 นั่นเองนะคะ อันนี้คือที่มาปริมาตรของสารละลายนะคะ และเมื่อเราแทนค่าตามสูตรก็จะได้คำตอบเป็น 9.04 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นนะคะน้ำส้มสายชูนี้จะมีความเข้มข้นร้อยละ 9.04 โดยมวลต่อปริมาตรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับความเข้มข้นในหน่วยของร้อยละนะคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ และสุดท้ายค่ะ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน อยากเรียนรู้แบบครบครัน ก็มาเรียนกับครูนกสิคะ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ